สวัสดีค่ะพลอยณัฐ ณัฐสวงศิรินันกุล รองอันดับ 2 มิสแกรนด์สระแก้วปี 2024 ค่ะ รถคันโปรดในนะตอนนี้นะที่อยากได้ที่แบบชอบมาก ๆ เลยก็คือ Toyota Cross รุ่น Hybrid Premium เพราะว่ามันมี safety ที่ครบครันสำหรับผู้หญิงอย่างของเราอะเนาะแบบหนึ่งคือพลอยเป็นคนชอบรถคันใหญ่ เพราะว่าเป็นคนแบกของเยอะในการไปออกกองไปทำงานใดๆอะไรอย่างนี้ค่ะ บวกกับเราเดินทางบ่อยก็ต้องไฮบริดนะคะ บวกถึง safety ที่เขา provide มาให้นะคะ ก็มีครบทุกฟังก์ชันเลยที่แบบตอบโจทย์สำหรับผู้หญิงด้วยหรือว่าผู้ชายแม้แต่ผู้ชายนะคะ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขับขี่อย่างปลอดภัยนะคะ เมาไม่ขับระมัดระวังในการเดินทางด้วยนะคะ ฝากผลงานหน่อยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตฝากโซเชียลมีเดียด้วยเนาะก็คือติดตามพลอยได้ที่ TikTok IG แล้วก็ Facebook นะคะ ช่องทางต่างๆของพลอยพลอยณัฐสิริน underscore นะคะบวกถึงผลงานเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีละคร on air ออกมาให้ได้ชมนะคะ แล้วก็มีรายการต่างๆออกมาให้ได้ชมนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พลอยณัฐด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ